แล้วก็ในแบบสุดท้ายครับแบบเท่ๆแบบที่แบบคนมองไม่ทันนะครับให้ cursor กระพริบครับแล้วก็กด enter ครับโอเคทุกคนครับมาดูนะครับวิธีการหาผลรวมใน Excel ในแบบประถมมัธยมมหาลัยทำแบบไหนยังไงมาดูนะครับโอเคถ้าผมอยากจะทำการหาผลรวมแบบประถมครับเท่ากับครับโอเคแล้วก็ฉันอยากจะหาผลรวมของสินค้าลำดับที่1พิมพ์บวกครับเซลล์นี้บวกจิ้มเซลล์นี้บวกจิ้มเซลล์นี้บวกจิ้มเซลล์นี้ enter ผมได้ผลรวมครับโอเคแบบที่2ครับแบบเด็กมัธยมครับนะเอา cursor ไปอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ป้าย Home ครับคำสั่งที่เราจะใช้ชื่อว่า Auto Sum ครับ1 2 Sum แล้วก็ Enter นะครับเราก็จะได้ผลรวมครับแล้วก็ในแบบสุดท้ายครับแบบเท่ๆแบบที่แบบคนมองไม่ทันนะครับให้ cursor กระพริบครับแล้วก็กด Alternate เท่ากับ Enter ครับโอเค นี่คือการหาผลรวมแบบประถมมัธยมมหาลัยครับฝากติดตามความรู้ดีๆกันด้วยนะครับทุกคน